ใครมองเผินๆนึกว่าเคฟล่านะครับ เนี่ย ประตูแก ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่เคฟล่านะครับเนี่ย นึกว่าเคฟล่ามองเผินๆ สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนนะครับ เปิดคลิปกับ เจ้าเชฟโรเลตช่างต่อ ช่างต่อนางรอง นะ นี่ ล้นล้น ไป เข้าไปข้างในกัน โอ้ถึงไหนแล้ว อยู่ไหมวันนี้ โอ้ อยู่เลย สวัสดีครับทีมงานช่าง ทีมงานช่างต่อ โอ้เมื่อวานมาไม่เจอไปไหน
ไปบุรีรัมย์
โอ้อันนี้ เอาปิดอีกแล้ว ทำอะไรครับช่างนบ อ่านหนังสือพิมพ์เหรอ <laughs>
ไม่ค่อยได้ดูข่าวบ้านเราเลย
โอ้ยช่วงนี้รู้ไหมว่าข่าวไหนมาแรง ฮะ รู้ไหม
เนี่ย ไม่รู้เลย
สติกเกอร์ <laughs> สติกเกอร์กำลังมาแรงเลยช่วงนี้ อย่าไปหาติดล่ะ <laughs> อันนี้อันนี้จะพ่นอะไรครับนี่ปิดนี่ ข้างล่างเหรอ พ่นดำ โอ้ อ้าวทำไมถอดประตูออกละช่าง
เสียเบ้อยากได้แบบลงขึ้นลงง่ายๆ
ฮะ ยังไง
เสียเบ้อยากขึ้นลงง่ายๆเลยถอดประตู
<laughs> เขาถอดมาพ่นสีเหรอ
ไม่เกิดมันไหล
อ๋อแล้วก็ไหล ก็เลยถอดมาแก้ใหม่ ถ้าพ่นอย่างนี้ไม่ไหล
ไม่ครับกลัวมันติดเดี๋ยวผมถอดออก
อ๋อ
กลัวมันจะติดกันเลยถอด
นี่พ่นใหม่เลย
เพราะว่ามันต้องมา ติดกระจกด้วย <coughs> ถ้าติดกระจกแบบนี้มันมันมันไม่เลื่อน มันวางแล้วมันก็อยู่กับที่
อ๋อ
ถ้าเอาไปติดนู่นมันก็ติด ติดยางแล้วมันไหล
อ๋อ
มันแนวตั้งเนาะ
ครับ
นี่แนวนอนมันวางไปมันก็อยู่
อ๋อ
แล้วเราก็ยก
โอ้ บังฝุ่นใครนี่
เสียเบี้ย
ของเสียเบียร์เลย โอ้โห เอาล้นล้นไปเลย ข้างละ สามสิบ <coughs> สามสิบเซน โอ้นี่ อะไรเนี่ย เนี่ยมาแปะรถเสียเบียร์เหรอช่าง
ไอ้คนครับ
ออกกันชนเหรอ ทำไมมันสูงแท้ของอะไรนี่
ไอ้คนพวก โซเฟีย
ของโปรเฟียป่ะ อืม ดาว โอ้ ไฟของคันไหนนี่
โอเคเบียร์
เสียเบียร์ อันนี้ใส่ตรงไหนครับ
น่าจะท้ายแล้วก็
ไฟท้าย
หลัง หลังหัวหนึ่ง
อ๋อ นีโน่ สมหวังฟาร์ม อะไรแต่งเริ่มมาแล้วของเสียเบียร์ ไฟ งานแก้
คิดเอากาแฟ
ฮะ
กาแฟ
อะไร
น้ำ
ไหนเนี่ย โอ้
อะไร
หวานเกิน
อืม
อันนี้อะไร
กาแฟกาแฟ
กาแฟเหรอ
น้ำอะไรนี่
กินได้ไหมนี่ เอสเปรสโซ่ ถอดสองข้างหรือถอดข้างเดียวเนี่ย
ข้าวเดียว
อ๋อ นี่จะพ่นดำแล้วครับ อันไหนทำได้ก็ทำเลย ต้องขัดไหมนี่
ผักแล้ว
ขัดแล้วเหรอ โอ้ขัดจนเลี่ยมเลยครับ
ปึ๊บ
วันนี้ห้อยออกเด้ เลขอะไรดีครับ เจอเปล่าสามตัวนะ ฮะ <laughs> โอ้ไปดู เป็น พี อาร์ หน่อย งวดนี้ไม่ฝันเลยครับงวดที่แล้วฝันได้สามศูนย์มาซื้อถูกเต็มๆเลยครับ แต่เป็นเลขอั้น อ๋อน่าจะทำใส่คันนั้นอ่ะเนี่ย กันชนโปรเฟีย ของเทเลอร์ คันนี้ก็ น่าจะยุติก่อน อ๋อเขาจะต่อแล้วนะนี่ นี่เหล็ก หรือเปล่าโอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ โอ้โห ซุ้มล้อ อ๋อของเทเลอร์ครับ ของเทเลอร์โปรเฟีย คันนี้ครับ แต่งเต็มเหมือนกันแหละ ก็ทำไปเรื่อยๆครับช่างเบียร์เอ้ยเสียเบียร์ไม่ได้รีบนะครับ แต่บอกให้ทำไปเรื่อยๆ เดี๋ยวแกจะเกาะโบเหมือนกันนะแกบอกแกซื้อเทอร์โบมาแล้ว เฮดเอ็กห้าศูนย์ เหมือนกันแต่ว่าแกว่า ใบพัดแกว่าเป็นของอะไรนะใบเขาเรียกใบมิลเลต ไม่ใช่ใบธรรมดา นะครับเป็นมิลเลต เพราะว่าไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ ของผม ไม่รู้อะไรหรอก ผมก็ไม่ค่อยรู้จัก โอ้ประกอบแล้ว โอ้อันนี้ประกอบแล้ว ชุดนี้เคเบียบอกว่าจะจัดชุดเลสเหมือนกันนะ ตรงเนี้ย ถอดถังน้ำมันออก จะพ่นคัสซี อันนั้นทำสีสีดำป่ะ
ไม่สีดำ มันสีดำและสีที่ก่อน
อืม อืม เนี่ยมีเสื้อด้วยนะช่างต่อ เหลืออะไรอีกเหลือ น่าจะเหลือแก้ลายนิดหน่อยมั้ง อืม ช่างต่อคู่เท่าไหร่นี่
เนี่ย
เนี่ยอันเท่าไหร่ ร้อยกว่าบาทวะ
อันละร้อย
ฮะ ฮะ
อันละร้อย
อันละร้อย เนี่ยหนึ่งเงินหนึ่งร้อย อันละห้าสิบแต่ว่า
ใช่
ชิ้นละห้าสิบ นี่เครื่องตัวนี้ ดูไปดูมาน่าจะเป็น เอช โอ หก ซี หรือเปล่า เนี่ย เอช โอ หก ซี สองสี่ห้าหรือเปล่านะ อืม โอ้ คนขาดแบต พูดถึงเรื่องสวยสติกเกอร์เพื่อนๆคิดว่ายังไงครับ ตอนนี้ รถบรรทุกนี่เริ่มจะทำงานลำบากแล้วนะครับ รถสายแบกทั้งหลายนะครับ พูดถึง ถ้าเขาวิ่งตามน้ำหนักเขาก็ไม่ค่อยเหลือนะครับเพราะว่าน้ำมันแพง นะครับต้องเห็นใจเขานะ ต้องไปปรับกฎหมายใหม่ให้สามารถ เพิ่มน้ำหนักได้อีกหน่อยหนึ่งนะ มันไม่สมส่วนกับราคาน้ำมัน นะครับให้เขาวิ่งตามน้ำหนักเขาจะไปเหลือได้ เออคุณปรับน้ำหนักคุณปรับกฎหมายให้มันเออเพิ่มน้ำหนักหน่อยแล้วก็ทำถนนให้ได้มาตรฐานหน่อยนะ เออ ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าจะทำ ทำกินในงบประมาณนะครับทำ ปีนี้ ปีหน้าทำอีก เออ ทำให้มันอยู่ไปเลยอ่ะอืม เหนื่อยใจ มาอัปเดตรถแต่ว่าพูดเรื่อง ข่าว มันก็น่าพูดนะผมว่า ก็แล้วแต่ความคิดเห็นนะนะมัน แล้วแต่มุมมองนะครับแล้วแต่อาชีพ การทำมาหากิน เพื่อความอยู่รอดบางทีมันก็ต้องทำ แต่บางทีกฎหมายก็เล่นงานเราได้นะ อืม กฎหมายไม่เอื้อต่อประชาชน <laughs> นะช่างต่อกินข้าวยัง อืมอ่ะก็บ๊ายบายนะคลิปนี้ บางทีสร้างกฎหมายมาก็ไม่ถามคนทำมาหากินเลยว่ามันทำได้ไหม <laughs> เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ